สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ TME 2015 ครับ มี 7 รุ่นสมาร์ทโฟนที่น่าจับตามองที่สุดมาให้ได้ดูกันครับ พร้อมเช็คราคาและของแถมในงานกันเลยฮะ สุดสัปดาห์นี้ครับ อย่าลืมครับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันนะครับ ไปเดินที่ Thailand Mobile expo 2015 High End อันแรกเป็น Lenovo S90 ครับ ตัวนี้น่าสนใจด้วยการออกแบบที่สวยงามเป็นอย่างมากนะฮะ พร้อมส่วนลดเงินสดมากถึง 3% และมีของแถมอย่าง power bank ความจุ 5,600 มิลลิแอมป์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นเคสฟิล์มไม้เซลฟี่ลำโพงบลูทูธแถมยังมีโปรผ่อน 0% อีก 10 เดือน ต่อมาเป็น Acer liquid jade ครับ มีโปรโมชั่นเหลือ 6,990 บาทนะฮะ บางบูธเหลือเพียง 5,990 บาทเท่านั้นนะฮะ พร้อมของแถมเยอะทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม เคส Micro SD 16 GB แล้วก็ Armband ครับ แล้วก็เช่นกันมาพร้อมโปรโมชั่นผ่อน 0% อีก 10 เดือนครับ ต่อมาเป็น LG G4 ครับ ที่ LG งานนี้มาเปิดบูธขนาดใหญ่เช่นกันครับ พร้อมขนสมาร์ทโฟนมากมายหลายรุ่นมา โดยสั่งจองล่วงหน้าราคา 29,990 บาทครับ ในรุ่นฝาหลังพลาสติกธรรมดาครับ แล้วก็ฝาหลังหนังราคา 21,900 บาทครับ พร้อมรับเครื่องช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ โดยของแถมจะได้แถมฟิล์มกันรอยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ charging kit นะฮะ ตัวต่อมาไม่พูดถึงไม่ได้ครับ Asus zenfone 2 ครับ โดย IT City ได้เปิดให้สั่งของกันในงานนี้นะฮะ จะเปิดให้สั่งจองแต่ตัวท็อปหน้าจอแสดงผล 5.5 นิ้วพร้อมแรม 4 GB ครับ โดยจองราคาอยู่ที่ 11,990 บาท พร้อมพ่วงโปรผ่อน 0% ต่อมาเป็น HTC One M9 ครับเรือธงรุ่นใหม่จาก HTC ครับ บอกเลยครับว่าสวย สนนราคาอยู่ที่ 24,990 บาทครับ พร้อมโปรผ่อน 0% สูงสุด 18 เดือน Huawei Honor 6 Plus ครับ โดยในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมขายกันเลยทีเดียวนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 15,990 บาทครับ ของแถมมี Small Talk Bluetooth ตุ๊กตา huawei แล้วก็โปรโมชั่นผ่อน 0% นะฮะ ปิดท้ายด้วย i mobile IQ Expo ครับ แบรนด์ไทยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตลาดนะฮะ โดยราคาอยู่ที่ 6,590 บาทครับ พร้อมของแถมอย่างเคสพิเศษที่ออกแบบโดยศิลปินวง Tattoo Color ครับ รวมไปถึง power bank ไฟส่องสว่าง iLight นะฮะ แล้วก็ร่ม i mobile ครับ แล้วก็โปรโมชั่นผ่อน 0% อีกเช่นกัน ยังไงก็ไปแวะไปดูกันได้ครับ TME 2015 ครับ เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ